สวัสดีครับ ตอนนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมครับอันองค์นี้พิมพ์ฐานแซมเนี่ยเก็บไว้นานนะฮะ เก็บไว้เก็บมาจนกระทั่งเนี่ยหักเอาเนี่ย ไอ้ส่วนที่หักเนี่ยก็ไม่รู้ไปไหนเนี่ย เหลืออยู่แค่นี้ฮะ ไม่รู้ติดไปไหนยังไงก็ยังไม่รู้ยังหาไม่เจอกันเลยเนี่ย ก็อยู่แค่นี้ไปก่อน แต่องค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายครับเนี่ยฮะท่านชมเส้นซุ้มท่านนะ การหดตัวการแยกการกร่อนอะไรทั้งหลายเส้นซุ้มท่านจะกร่อน แล้วก็จะมีรอยเนี่ยฮะรอยกร่อนรอยอะไรต่างๆ ผิวท่านจะไม่ตึงฮะ พิมพ์ทรงท่านก็เนี่ยครับ นี่ฐานชั้นล่าง ฐานชั้นสองแล้วก็เส้นแซม ฐานชั้นบนแล้วก็เส้นแซมระหว่างหน้าตักกับฐาน นี่ครับอันนี้เป็นพระระฆังเนี่ย หน้าเป็นผลมะตูมเกศชนจุ่มแล้วก็จะมีหู ฮะจะมีหูเนี่ยฮะหูสองข้างเนี่ย ครับ นี่ด้านข้างท่านฮะ อันนี้ด้านหลัง พระนี้ไม่ได้ใช้นะฮะเก็บไว้อย่างเดียวเลยผมเก็บไว้ เก็บจนกระทั่ง พอค้นมาดูที่เอาหักซะแล้วไม่รู้อีกส่วนนั้นไม่รู้ไปไหน เนื้อเนี่ยฮะเนื้อเป็นไตๆเลยครับเนี่ย นี่รอยรอยเน่าเนี่ยเนื้อเน่าเนื้อจ้ำเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยผิวจะเหี่ยวย่นนะฮะ เอามาดูขยายกันหน่อย นี่ครับ นี่ฮะ เหี่ยวย่นชัดเจนเนี่ยมีมวลสารเนี่ยฮะ นี่ฮะเนื้อจะไปออกเป็นไตๆเลยครับเนี่ยฮะ เนื้อเป็นไตๆเนี่ยฮะ พระพักตร์ท่านจะกลมเป็นผลมะตูมเกศชนจุ้มครับ เนี่ยฮะหู ท่าน นี่ฮะเนื้อหน้าอกนี่เป็นไตเลยครับเนี่ยนะฮะเป็นไตๆเลยครับเนี่ยฮะ ความแห้งความแกร่งเนี่ยฮะแกร่ง เนี่ย <coughs> มวลสารยุบตัวเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นเนี่ยฮะเนี่ยฮะครับ นี่ฮะรอยลานนี่ฮะรอยแยกตัวของเนื้อพระเนื่องจากอายุนะฮะนี่ฮะ เนื้อหาเป็นไตๆเลยครับ มีมวลสารนี่ฮะมีรอยจ้ำนะฮะ จะมีรอยจ้ำ ท่านชมเนี่ยฮะเนี่ยฮะ ครับ อันนี้ลงให้ชมกันครับ เนี่ยฮะด้านหลัง ด้านหลังท่านอ่ะเนี่ยฮะเนี่ยเนื้อหาเป็นไตๆเลยไหม มีรอยจ้ำๆครับนี่ฮะ นี่รอยเนื้อเน่านี่ฮะรอยแยกตัวของเนื้อหาพระท่าน ครับ ท่านดูฮะ นี่รอยที่กระเทาะเนี่ยฮะ ไอ้รอยหักเนี่ยฮะท่านชม เห็นไหม เห็นหาเนื้อหามวลสารเต็มไปหมดนะฮะเนี่ยฮะ ครับ ดูด้านหน้าอีกหน่อย เนี่ยฮะ และขณะเดียวกันเนี่ยคราบมันก็จะมีเหมือนแคนไซต์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ที่แคนไซต์ที่จะปรุงเปลือกหอยเกิดขึ้นมาครับ นี่ฮะให้ชม นี่พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมครับ ฐานแซมฮะ เนี่ยเป็นพระที่ดูง่ายองค์หนึ่งครับ ท่านชมฮะเนี่ยฮะดูง่ายครับ เนื้อหามวลสารท่านฮะ ไม่ได้ใช้เลย แต่ผมทำหักซะเอง ส่วนที่หักก็ยังหาไม่เจอเลยครับ ก็คงจะมีอยู่เท่านี้แหละ เนี่ยฮะพระดูง่ายครับมวลสารนะท่านเห็นมวลสารต่างๆนะเต็มไปหมดเนี่ยฮะ เม็ดแดงเม็ดขาวผงพุทธคุณเม็ดดำ ครับหินเทาอะไรต่างๆครับโอเคครับ ครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน นะฮะ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ